น
คุ้มเฮ็ดอยู่ว่าสันนี่ว่าหัน
เนี่ย อุ้ย ตายแล้ว มันเชิญได้อีกอยู่นะ
ไม่เคยทำเลยครับ
มันเชิญได้อีก
เคยทำเคยเคยไลฟ์แล้วมีคนเข้าข้องแต่ไม่เคยไม่เคย
อ๋อมีคนเชิญ
บ่เคยเห็นบ่เคยกดตอบรับเนี่ยเออไม่มีมีคนเชิญมานี่ครั้งแรกครับ แต่เคยไลฟ์อยู่แล้วมีคนขอเข้าก็ กดรับเคยอยู่นี่ครั้งแรกเลยเพราะว่า TikTok ไม่ค่อยเล่นครับ
ต้องเล่นต้องเล่นบ่ได้นอนดอกเขินอะไรใครเขิน
เดี๋ยวหาหมอนกันเด้อ
เอา อาบน้ำหรือยังคะ
ยังครับผม ยังไม่อยาก
เอา อาบบ่นอน
กำลังว่าจะ ว่าแม่นบ่ไลฟ์แล้วแหม
อ๋อไลฟ์ค่ะ
นึกว่าไม่ไลฟ์แล้ว
หนูหนูหนูไปย้ายแห้งเจียมาเข้ามาที่บ้าน คือหนูได้แห้งเจียมาจากพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ เหมือนกับว่า เออเอามากันไว้ก่อน
วันนี้วันพระ วันนี้วันนี้วันพระเด้
ใช่ใช่ใช่หนูก็เลยไหว้พระด้วยก็เลย ก็เลยจัดการหิ้งพระอยู่เมื่อกี้ก็เลยค่ะ
อืมวันพระนี้
จำได้ไหมเนาะ
ต้องวันพระต้องรักษาศีลนะครับ
ใช่ค่ะอ่าก็ห้ามพูดปดนะคะศีลศีลศีลอะไรคะศีลห้าศีลแปดหรือว่า อันไหนคะ
อ้าวศีล ศีลหยังกะ ห้ามโกหกเด้มื้อนี้
แต่ว่าเป็นหมืดมืดอยู่ด้วยค่ะบอสฮอนอัน หนา
อยู่ในห้องนอนไงครับ
ไฟมันตกลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับห้องนอน
ไฟอรดีจะมีหลายดวงมากเลยนะคะนี่มันก็เลยแบบดูสว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเดี๋ยวต้องหาไฟ บ่มีอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เบาลินเบาลิน
ต้องไปไลฟ์ในห้องน้ำถ้าไปไลฟ์ในห้องน้ำมีไฟอยู่
อุ้ยไม่ต้องค่ะมัน ลำบาก
ก็ ไลฟ์แบบเขาเรียกว่าอย่างไงนะ ไลฟ์แบบ เวอร์ชันใหม่แหม นั่งซักโครก
เดี๋ยวบอกยายไหมเข้า TikTok ก่อน
แล้วมันเข้าได้กี่คนเข้าได้สักคนครับ
สี่คน สี่คน วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
TikTok ไปบ่ค่อยได้เล่นเลย TikTok ว่าโอ้วันนี้ไปทำงานครับทำงานก็ทำงานทั้งวันแหละครับตื่นเช้าก็
อุ้ยไม่ ส่งมาเยอะๆเลยนะคะใครจะส่งของขวัญมาเพราะว่ามันเข้ามันเข้าของเครื่องหนูนะมันไม่ได้ให้ให้บอสนะคือแบบส่งมาเลย
เมื่อ อืม แล้วแอนเอียงก็เมื่อเช้าตั้งเวทีครับแล้วที่นี่ตอนบ่ายก็ไปงานก็มาถึงค่ำ
อ๋อ ตอนนี้คนในกลุ่มเท่าไหร่แล้วคะ
ในกลุ่มประมาณพันแล้วครับ
หนูขายช่วยนี่เป็นผลไหมคะ
เออก็คนรอบนี้เข้าเยอะเข้าเร็วเข้าเร็ว
นั่นเห็นไหมเป็นเพราะหนู
โอ้คือสิว่าโอ้ก็สิว่าเป็นย้อนเจ้าของที่บ้าน
เอาเป็นหย่อนหนูเด้สวัสดีครับติตีเล็กอยุธยาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเอ่อใครที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามได้นะ
พี่ตีเล็กอยุธยา คลิปคู่เต็ม TikTok พี่ไม่ค่อยเล่น TikTok เลยเปิดไว้แล้วก็นานๆทีนานๆที่แบบได้อัพคลิปลงไปนะครับตอนนี้มีคนติดตามอยู่เท่าเท่าไหร่บ่รู้เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด TikTok ได้ยังบ่ทันถึงบ่ทันถึงสี่เดือนเลย
เขาบอกว่าบอสต้อง อ๋อ บอสต้องให้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะเขาบอก
อ๋อจะเปอร์เซ็นต์ล่ะ
คนถูกใจห้าพันสามคนดูตอนนี้พันสี่คนพันสี่ร้อยคนค่ะ
ดูไลฟ์หนึ่งพันสี่ร้อยครับสวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยที่ที่ไม่ง่วงนะครับผมวันนี้เราหลบมาไลฟ์ที่
สวัสดีบอส
TikTok นะครับหลังจากที่แอบดูอรดีไลฟ์ในเพจเฉลยแล้วเฉลยแล้ว
เอาเออวันนี้วันพระห้ามโกหก
เออใช่ก็ก็นี่ไงก็ไม่ได้โกหก
อุ๊ยขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมานะคะ
ชีวิต ไม่ง่วงโอ้ขอบคุณน้องปาสาวอุดรด้วยนะครับน้องสาวอ้ายก็นำมาตัวนี้ป้าเจ้าเบโอ้ปาเจ้าเบนสติกเกอร์
ไม่
AB ตะตะหึงเนาะนี่ตะตะกี้คือหัวใจสีส้มให้อายอยู่เจ้า
เขาย้ายมานี่หมดแล้ว
เฮ้ย
เขาย้ายมานี่
ไม่ได้
เอาใครส่งอะไรมา
ก็ด้วย คือตอนนี้คือคือรัวมากครับขอบคุณอย่างนี้โอ้หลายดอกกุหลาบคือ
ของขวัญ น่ะของขวัญเขาส่งมาให้หนูหนูได้ไง
คือคือหมานแท้ มีแบบพี่อยากได้แบบนี้อ่ะ
เอาพี่ก็ต้องไลฟ์ของ
เออแอดนิวก็ส่ง
ไม่
แอดนิวก็ส่ง
ที่อ๋อพี่นิวก็ส่งเหรอ
เออพี่นิวส่งหมีหมีร้อยเหรียญเลยครับเมื่อกี้
ไหนอ่ะโอ้ยนี่ไงเห็นแล
ไป้
ว
ไปแล้ว
ทีหลังพี่พี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหมพี่ก็ไปไลฟ์ในของพี่กดเป็นไลฟ์ไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็ค่อยค่อยเข้าเออแล้วก็เชิญ
อืม
เชิญใครก็ได้หรือไม่เชิญก็ได้เดี๋ยวเขาจะส่งของขวัญให้ไงแล้วมันก็จะได้รายได้
พี่ต้องเชิญ เชิญแอนอรดี หาคิวยากครับ
จะมาเชิญแต่หนูเหรอ
ป้าดเพลินนิพากองอยู่นี่หมด เพื่อนนิพาบ้านเพื่อนนิพาหมายถึงบ้าน
บ้านน้องเบลกับน้องลำเพลินไงเขาน่ารักเขาดังออก้
ลำเพลินกับ น้องเบลโอ น้องข่อย
เขาดังเขาดัง
แต่น้องเบลพี่ไม่พี่คือคือคือพี่รู้จักรู้จักเพราะเป็นนักร้องแต่บ่ได้สนิทกันบ่เคยคุยกันบ่เคยเจอกันนี่น้องเบลแต่ว่าแต่ว่าลำเพลินคือก็เป็นพี่น้องกันนะครับ
น้องเบลน่ารักเสียงดีด้วยหนูชอบ
อ๋อของของผมก็ได้เหรียญนะครับ ของพี่ก็ได้เหรียญ
ไหน
แอน จริงของพี่มันก็ขึ้นเหรียญนะแต่ว่า ตอนนี้คือของพี่ได้สองร้อยสี่เหรียญ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ขึ้นเหรอ
มันขึ้นของใครของมันหรือเปล่าหรือหรือมันมันหรือมันแบ่งให้พี่อ่ะ
อย่าว่าเป็น
แสดงว่าต้อง แสดงว่าต้องแบ่งให้พี่แน่เลยเพราะว่าของพี่รู้สึกว่าสองร้อยสี่อาจจะเป็นแบบว่าสมมติว่าของแอน ของแอนร้อยหนึ่งอาจจะแบ่งให้พี่เหรียญหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมมันมันขึ้นอยู่ตรงนี้
อืม เฮ้ยนี่ไงมันเพิ่มขึ้นจริงๆนะมันเพิ่มขึ้นจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ผมได้มี
อืม
ได้มีส่วนแบ่งกับเขานะครับผม <laughs> ส่งไปยังบอยศิริชัยเอามันเลือกส่งได้
โอ้ยจริงเหรอโอ้
เลือกส่งได้
โอ้ยไม่รู้ เลือกส่งให้พี่บอยค่ะคุณอ่ะ
เออส่งให้เขาครับส่งส่งให้เพิ่นครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าของไลฟ์พี่น้องครับเรามารับเชิญเฉยๆนะครับ
ไม่หนูไม่ได้หนูล้อเล่นส่งไปเถอะส่งให้ส่งให้คุณลุงเขาไปซื้อกาแฟตอนเช้านะคะ
ลุงครับลุงครับลุงครับ
<laughs>
คือมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาบ่กินข้าวแล้วเอาแค่
ส่งให้คุณ ลุง
มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาบ่กินข้าวแล้วเอากาแฟเลยคือแบบลิ้นรัวแฮงไลฟ์สดด้วย
จีบบอยไป meeting อ๋อเขามีติดต่อมาอยู่ค่ะเพราะว่าน้องเบลจะจัด จะจัดไลฟ์สด ช่วงเอ่อวัน เดือนกุมภาค่ะก็ติดต่อติดต่อแอนแล้วก็พี่บอยมาอยู่ค่ะแต่ติดต่อผ่านแอนนะ แอนก็ยังไม่ได้ถามพี่บอยว่าพี่พี่บอยรับค่าตัวเท่าไหร่
ใคร ทำไมพี่ไม่รู้
เอ้าก็หนูยังไม่ได้ confirm คิวหนูอะหนูก็เลยไม่ได้ถามพี่บอย
แต่ล่าสุดคือใหม่พัชรี ใช่ไหม
หึ
ใหม่พัชรี
หนูไม่รู้หนูยังไม่คุยยังไม่ได้รับปากใครเลย
อืม แต่พี่ตกลงกับเขาแล้ว
เอา <laughs> ทำไมทำไมใจง่ายจังเลย
เอาก็ จักแล้ว เขาบอกว่าอรดี confirm แล้วพี่ก็เลยเออ confirm
ถ้าของพี่ใหม่เร็วๆนี้ของพี่น่าจะเลื่อนไปนะ
อืม
ประมาณมีนาเลยแม่บอกประมาณมีนา
น่าจะเป็นเดือน
<laughs> เลือกเอาเองพะนะ
หนูมาเจอในติ๊ก
ว้าย
หืม
มาเจอในต่อต่อ ขอบคุณพี่บอยขอบคุณน้องเอิญนี่ไม่รู้ส่งให้ใครแหละ
พี่เดี๋ยวนะ ไอ้ลืมเปิดแอร์
เอา เดี๋ยวก็เป็นลม อ๋อแอนเป็นคนที่ยิ้มแบบนี้อยู่แล้วนะคะเวลาที่แบบ ก็คุณคุณพี่เขาไม่ค่อยแบบว่าอยากจะเปิดตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยหมายอ๋อไม่ใช่เปิดตัวคือหมายถึงว่าคุณพี่เขาอ่ะไม่ค่อยแบบอยากเปิดเปิดตัวเองในอยู่ในกล่องอยู่ในหยังสินะแม่ แบบนานๆทีแล้วก็
แม่นครับเพราะว่า ช่วงนี้แบบไลฟ์ขึ้นก็ขายบัตรสงสัยคนเบื่อหมดแล้วล่ะ
ไม่ต้องมาหัวล้อละคำว่า
ไม่ขายก็ไม่ได้ถ้าขาย
คำว่าเปิดตัวก็คือไม่ใช่เปิดตัวแบบนั้นคือเปิดเปิดตัวออกกล้องแหม คำเตยมายังคำเตยอ่ะ
นี่มีกล้องน้ำนิด มีกล้องใหญ่ด้วย กล้องในห้องนอนไว้ถ่ายคลิป
เอา
ไว้ถ่ายคลิปนั่งคุย
โอ้ติยันเถอะ
<laughs> มองเนี่ย
ไป อย่าว่าถ่ายคลิปเถอะตำมือนะ
ไปถ่ายคลิปนั่งคุย
หนูเคยเข้าไปดูไลฟ์พี่ครั้งหนึ่งแล้วพี่ไลฟ์ในห้องน้ำอ่ะ แล้วพี่ก็บอกว่าเออเนี่ยต่อไปก็จะอาบน้ำก็ดูดูไหมครับเอา
ตอนไหน
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ก็อาบอาบแต่ได้ยินเสียง
พี่บอย
มันก็สิได้ยินเสียงแบบเราถูสบู่ฟอกสบู่
โอ้ยมันก็โอ้ยผู้ใดสิไปอาบน้ำให้คนฟังดูนี่
เอาก็มีก็มีคนฟังอยู่พี่น้องข่อยมักแบบนั้นเนาะ
เดี๋ยวหนูลองทำบ้าง
อุ้ย ผู้หญิงทำไม่ได้หรอผู้ชายทำได้
จริงเหรอ
ผู้หญิงทำไม่ได้ครับ
อ๋อหนูกินน้ำไหมเนี่ยมันก็เลยแก้มแดงค่ะทุกคน
ไฟมันตกลงมาแบบนี้เนาะมันก็เลยแบบ โอ้พี่ก็ได้ห้าร้อยเท่าไหร่เหรียญแล้วนี่
ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ได้เหรียญ ครับห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญ
หวงแล้วเอ้าไม่ได้หวงแต่ก็คือแบบคนทำแบบเนี้ยมันน้อยมากแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเอาสิมาไลอัน สิมาไลอาบน้ำเนี่ย
บอส บอสขยับเข้ามาด้วยอ๋อผมต้องขยับเข้าไปบ่ครับแบบนี้ใช่ไหมครับ ต้องเห็นแบบเต็มเต็ม
แอดมินบีบีสวัสดีค่ะ ไม่ได้จีบกันก็คุยกันเนี่ยธรรมดา
เอฟซี
จีบของไหน ไม่เห็นมีคำว่าจีบเลย
สิบ คุณลุงอ๋อคุณพนะ
เออ พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิ
แต่ก็ลุงจริงๆนะครับวันนี้เริ่มผมหงอกแล้ว
จริงเหรอคะ
ผมเริ่มหงอกใช่วันนี้ มื้อนี้แม่หาผมหงอกให้ได้สามเส้น
อู้ ต้องเรียกว่าคุณลุงจริงๆแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ ยอมรับ
เอาตรงไหน จีบตรงไหนเอาปากกามาวงเลย แอนบอกให้จีบขึ้นร้องคู่วันไหนคะจะเหมาบัตรหนูคิดว่ารอบเนี้ยหนูอยากจะให้ทุกคนอ่ะคิดถึงหนูกับพี่บอยมากๆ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 แล้วค่อยจะจัดไลฟ์สด คู่มันจะได้แบบมีคนเยอะๆแล้วการเปิดขายรอบเนี้ยเปิดขายบัตรรอบเนี้ยหนูอ่ะมีของมาแจกด้วย
ปาด confirm เนี่ยนี่โอ้ไม่ใช่อะไร อ๋อไม่โอ้ วันนี้วันพระอย่าตั๋วเด้ออนาคตก็สิเป็นพ่อบอยเด้โอ้
อืม อ๋อเมื่อกี้ดูไลฟ์สด
ตอนนี้เด็กก็เรียกพ่อเยอะแล้วครับผม
อ๋อ
วันนี้เด็กตอนนี้เด็กเรียกพ่อเยอะแล้วครับ มื้อนี้เด้เจ้ายังไปเอิ้นข่อยพ่ออยู่ในไลฟ์สดข่อย
เอากับพ่อพ่อพระอภัยอยู่ไหม ก็เล่นเป็นนางเงือกเนาะก็มีเออ ก็มีลูกเนาะ
<coughs>
เอาว่ามันแมนเหรอบอก
ยัง
ทำไมไอ
ไม่มีหรอก
แดะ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 ชิเลน รอซื้อบัตรแล้วพอแล้วหนึ่งเอาพ่อละ
อืม
เนี่ยทุกคนไม่รู้ที่ไปที่มา
มีคนเล่นแทนแล้วนี่ เห็นไหมมีคนเล่นแทนแล้วครับ มีคนเล่นแทนแล้วครับ
I love you ไม่มันขึ้นของหนูช้าหน่อยค่ะเพราะว่าเครื่องหนูเป็นคนไลฟ์
อืม
เอาแขกรับเชิญออฟไลน์ไปแล้วค่ะนะ <laughs> ไปกด ไม่ใช่ตามไปกดโดนตัวไหนไม่รู้ใช่ไหม แล้วไปกดโดนตัวไหนไม่รู้สักที่หนึ่งเนี่ย เมื่อกี้อะเหมือนอ๋อน่าจะสายเข้ามั้ง
มันเอียงก็ล่ะพี่พี่เลื่อนขึ้นพยายามที่จะเลื่อนดูคอมเมนต์แต่อยู่ดีๆมันหายไปเลย
ไผโทรมาน้อ
ข่อยก็บอกเคยเนาะมันก็ต้องใช้เวลา
คือเว้าน้ำเขาหมดแน่
อะไรที่ อะไรที่มันไม่เคยอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ไม่ใช่มีคนโทรมาบอกลุง
ไม่ใช่ พี่ดูคอมเมนต์ในไลฟ์สด ดูคอมเมนต์ไลฟ์สดเนี่ยพี่เลื่อนมันเหมือนกับ Facebook ใช่ไหมล่ะ มันจะเลื่อน แต่ TikTok เลื่อนแล้วมันไปเหมือนเลยแหม พี่ก็พยายามอยู่นะนี่ บางบางอย่างมันก็พี่ก็ไม่รู้จริง
คำเตย เห็นคำเตยแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวขอเนี่ยแป๊บหนึ่งนะพี่บอย ขอบคุณแก้วจากคำเตยด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ รูปไหน รูปไหนวะเนี่ยอรดี แก้วน่ารักมากเลยอ่ะ แก้ว แก้วเนื่องในโอกาสสุขสันต์วันเด็ก วันเด็กมันก็ต้องมีของขวัญวันเด็กเนาะ ของขวัญเล็กน้อยเติมรอยยิ้ม ส่วนปีนี้คำเตยได้ของขวัญวันเด็กเหมือนกันนะ ถามว่าอะไร คำตอบคือ แค่พี่มีความสุขได้ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขยิ้มได้แค่นั้นแหละ ของขวัญวันเด็กของคำเตย อื
ๆอ่า
ม น่ารัก ขอบคุณนะคะ
คนกดถูกใจ เก้าพันสองร้อย คนแล้วป๊าดคือคักแท้
โอ้
TikTok คนตามเท่าไหร่ครับ
แอนเหรอคะ สองแสน
ครับป๊าด
ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ มันเล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่ส่วนมากเราจะไปเล่น Facebook มากกว่า
ใช
พี่ก็ไม่ค่อย่เล่น
ต้องลองเล่นเบิง หิวข้าวอีกไหมคะ
ไม่หิวแล้วครับ ก็เมื่อกี้อ่าลี่ลั่นอันนั้นจบไปกินขนมปัง
นั่นเห็นบ่
ไปกินขนมปัง <laughs>
โอ้หนุ่มนะข้าวสารน้ำเกลือพี่บอลร้องไม่เป็น
โอ้มีคนขอเพลงหนุ่มหน้าขาว เพลงถนัดเลยเพราะว่าพี่
เอา
สี่ศูนย์
หนุ่มนะข้าวสารน้ำเกลือเหรอ
รักเอบีซอดแจ้ง พวกเจ้าจะไปรู้ว่า
รู้ด้วยว่าหิวข้าว
แจ็คกี้มาบ่นี่แจ็คกี้มาบ่นี่
ไปตามแจ็คกี้หน่อยพี่บี
แจ็คกี้มีติ๊กต็อกไหม
พี่บีตามแจ็คกี้ให้หน่อย ทำไมรู้ว่าหิว อ้าวหนูก็เดา อย่างหนูก็ดึก คือคนนอนดึกอะค่ะ คนทำงานดึกแล้วคนที่เป็นหมอลำคือเฮาอะเฮาหูได้ว่า เราต้องกินข้าวดึก เหมือนแอนอะข้าวมื้อแรก
มันติด มันติดกลางวันไม่หิวกลางวันไม่กินก็ได้ครับ
ใช่
จากเช้าถึงบ่ายโมงไม่กินก็ได้ครับ
อืมจังแอนเขาเขามือแรกของแอนเลยอะคือแบบบายบายเลยแรงก็ได้
วันพระ
เอ้า ก็ ก็ตอบไปตามตรงเนี่ยเห็นไหมก็ไม่เชื่ออีกโอ้
<laughs> โอ้นี่เห็นไหม
ย อะไรอ่ะ
ลองหน่อยครับผมจะตั้งใจทำงานเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคาราโอเกะให้นะคะ
โอ้ยแต่พี่ลองไม่ได้จริงๆเด
ทำไมอ่ะ
พี่พูดพูดเล่นพี่ลองไม่ได้หนุ่มนาข้างสาวนาเกิด
เอา เตรียมอัดคลิปแล้วทุกคนเขาจะอัดคลิปแล้วตัว
ใคร
เยอะแยะเลย
<laughs>
ร้องเป่าแคนแก้วสาว อย่าปล่อยมือ
สิอัดคลิปอืมมาช่วงนี้ อัดตั้งแต่เริ่มแล้วว่าสั่นโอ้
อื
โอ้สวัสดีพี่ๆจากบ้านแฟนด้วยนะครับผม
ม สวัสดีค่ะ
ดีครับ บ้านเมียน้อยก็มา
บ้านเมียน้อยก็มีเหรอคะ
สวัสดีบ้านเมียน้อยด้วยนะฮะ
โอ้ยหนูเข้าหนู
ใช่พี่มีบ้านเมียน้อยเมียหลวง
หนูเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหมคะ
<laughs> มีบ้านเมียน้อยบ้านเมียหลวงบ้านแฟนบ้านฮักสาวเสริมสวยสายตรงห้าบ้านแล้วก็บ้าน เอ บี
บ้านสายตรง
บ่ายสวยแต่เนาะโอ้แม่ข่อยก็มา สวัสดีแม่วาสนาบ้าน
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่วาสนาบ้านบ้านฮักสาวเสริมสวยนะครับ
แม่แม่คะบ้านฮักสาวเสริมสวยนี่เกิดมาจากอีหยังคะแม่ ที่
ชอบขอเพลงฮักสาวเสริมสวย
อ๋อมันมวนเด้
นี่อืมมันเป็นลำเพลินเด้
แล้วบ้านสายตรง
มือนั่นข่อยยังร้องกับเจ้าเลยวันนั้นพี่ก็ร้องที่สาวน้อยไง
อ๋อลำเพลิน
เออมันเป็นลำเพลินครับแอนที่แอนลองกันลำเพลินเตยเสด็จเนี่ย
อืม แล้วแล้วแล้วบ้านสายตรงมาจากอะไรคะ
สายตรงก็คือเป็นบ้านที่พี่ตั้งเองไงครับ
อ๋อ
บ้านนี้จะรวมจะรวมแฟนคลับทุกๆบ้าน จะรวมแฟนคลับทุกๆบ้านเลยครับบ้านสาย
แล้วก็
ตรงนี้จะเป็น
แล้วก็มีบ้านอะไรบ้างบ้างอีกนะคะ
บ้านแฟนครับ
บ้านแฟน
บ้านแฟนแล้วบ้านแฟนบอยศิริชัยแล้วก็บ้านแฟนของบอยศิริชัย บ้านแฟนจะมีสองบ้าน
บ้านเพลิน สวัสดีบ้านเพลินนิพาด้วยนะคะมาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ
โอ้บ้านเพื่อนนิพาขอบคุณบ้านเพื่อนนิพานะครับฝากขั้วไม่หอนน้องซ้ายข่อยเนี่ยหายเขากีบเมฆเราไปยังไดบุ <laughs> ลำเพลิน
เอออ่ะหนูหนู
ลำเพลินลำเพลินวงศกรชีวิตคล้ายๆพี่เลยมือนั้นมือนั้นไปไล่สดงานวันเกิดน้องแบบ เห็นแม่กับยายเพิ่นไปนะเจ้าของเจ้าของเจ้าของซึ้งให้น้ำตาออกก้อนเขา อืม คือลำเพลินวันนั้นเป็นอ่าวันเกิดแล้วพี่ไปไลฟ์สด และที่นี่เพิ่นก็เว้าเรื่อง เว้าประวัติของเพิ่นแม่กับยายเพิ่นไปเซอร์ไพรส์นะแม่กับยายนั่งอยู่ต่อหน้าแล้วเพิ่นก็เว้า เออแต่ว่าเฮาก็มันเหมือนกับมันเป็นภาพของเรา แค้นเลย
แล้วก็มีบ้านอะไรนะ
ต่อแล้วบัดนี้สอแล้ว
เอ้าก็หนูอยากรู้ว่า
บ้าน บ้านเมียหลวงบ้านเมียน้อย
น่ารักจังเลยอะ หนูจะอยู่บ้านไหนดีอะ
เลือกให้เลือก จากใจ
อยู่บ้านเมียน้อย
<laughs>
หัวเราะทำไม คุณลุง
อันนี้ก็มีคนอยู่หลายด้วยนี่บ้านเมียน้อยมาเยอะ
จริงเหรอ รับสมัครหนูไหมคะ
พี่พยายาม พี่พยายามดูรูปครับเพราะว่าเพราะว่าชื่อใน TikTok จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ นั่นสิเป็น
บ้านเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกับเป็น user
บ้านบ้านบ้านเมียตัวจริงป่ะนะ
มีหอนบันเมียตัวจริงดิ
บ้านฮักใหม่แหลม
ร้องเพลงครับ
นิ้วนางข้างซ้ายเดี๋ยวขอตั้งตั้งบ้านได้ไหมคะ
บ้านไหน
บ้านสองอะ บ้านซอบ้านซอ นั่นอยู่บ้านซ้อมีแต่คนจะคนจะย้ายมานะทีนี้อ่ะ
<laughs>
<laughs> เออคิดเด้งเด็ก แม่ขออยู่น้ำบันสอเนี่ยนั่นเห็นไหม
อืม น้องปักกี้กับมาเบิ่งดินี่ น้องเออไม่ใช่ปักกี้บิ๊กกี้บิ๊กกี้แหมบิ๊กกี้สีนานวลแหม
ไหนอ่ะ
น้องบิ๊กกี้เลื่อนขึ้นไปแล้วครับ
นี่เขาบอกว่าจะมาบ้านจะย้ายมาบ้านซอเยอะเลย
อ๋อ
ตายแล้วจะมีใครอยู่เป็นเอฟ
<laughs> บ้านนี้
ซี คุณลุงหรือเปล่าคะทีนี้
ต้องต้องต้องเคลียร์ที่บ้าน เอ บี ก่อนนะครับ
<laughs> บ้านเอบีหนูก็อยู่อยู่แล้วไง
อ๋อเหรอ
ขนาดขนาดขนาดพี่ยังมีหลายบ้านเลย
พี่อยากรู้ว่าในแชทบ้าน เอ บี คุยกันอะไรบ้าง
เออเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในแชทเนาะ
อืมไม่ได้อยู่ครับ
เขาต้องเมาส์เราแน่เลย
แต่ก็อยากรู้มาก อยากรู้มากเลยครับไม่รู้จะ สิเฮ็ดเฟซอวตารกันนะ
โอ้ยไม่ไม่หรอกลำพังอ่ะพี่เขามีหลายเฟซอยู่แล้วแหละ
อืม ไม่มีมีแค่นี้ครับ พี่มีแค่นี้บอยศิริชัยแล้วก็ผู้กันปุริสาย
เอ้าทำไมต้องมีสองเฟซ
นามสกุลจริง เอาเฟซนั้นจริงๆเฟซนั้นเป็นเฟซบอยศิริชัยเก่าแล้วทีนี้ Facebook มันบังคับให้ใช้ชื่อตาม อีเมล ก็เลยได้ซื้อซื้อซื้อที่ที่เขาสมัครอีเมลไหมผู้กันปุริสายนามสกุลจริง
เอ้าทำไมชื่อเหมือนชื่อชื่อเหมือนคนที่ส่งดอกไม้มาให้เลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ผู้เล่นผู้เล่น กะหยอกไปจั่งซี้ล่ะกับข้าเจ้ากับฟินอยู่ไงค่ะเออกับมี
ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวของน้องครับน่ารักมากๆในกลุ่มอ๋อครับผม พี่ๆบอกว่าไม่ได้คุย
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวของน้องครับน่ารักมากๆในกลุ่มขอบคุณครับ
ใช่หรือเปล่า
หัวหน้าครับคือ ซอเก็บข้อมูลเนาะ
เก็บค่ะเก็บ
ถามเย็นเลยเอาเอเย็นเขามาบอกเอเย็นเขามาบอกครับ
เย็นเข้ามายัง
บอส
ถ้าเย็นเข้ามานี่จะเชิญเลย บ้าน AB มีแต่คนจบเอกมโน <laughs> โอ้ยน่ารัก กลุ่ม AB เตรียมเซอร์ไพรส์แล้วที่จะจัด
หึเอเย็นอีหลีบ่ คือจังเอเย็นเขามาอีหลี
อุ้ยเซอร์
อีกแล้ว
<laughs> เอ้า โทรศัพท์อีกเครื่องอ่ะ
ขั้นบ่ฮักอหย่างนี้
ก็บอก
ขั้น
กัน อย่างนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็จะเป็นวะ
สิเขามาหลอกลวงกันเฮ็ดหยังอ๋อ
สาวพ่อนเตะ
อืม
<laughs> แม่พ่อสวัสดีค่ะเอาบิกกี้ พ่อแม่เราล่าสุดใช่แอนตัวจริงไหมคะอ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เฮ้ยมันเชิญได้ค่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวหนูหาเลยนะถ้าเกิดมีรูปใครที่แบบ เราเป็นคนรู้จักเราเชิญเขาได้เลยค่ะ
พี่พี่แอนเชิญได้ครับแต่พี่กดไม่ได้
อ่า
ต้อง
หาเอเย่น มหาลัยปล่อย
เอเย่น เอเย่นบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้เอเย่นทำงานครับ
หนูดูทุก meeting เลยค่ะกับแฟนคลับ
เอ เอเย่นน่าจะไลฟ์ของของอนุชาไหมครับของเยอนุชาบ่มื้อ
อ๋อ เขาทำงานเหรอคะวันนี้ รุ่นพี่แอนกับพี่บอยมาเป็นปีๆแล้วค่ะ
รุ่นเป็นปีๆ
ตั้งแต่ไลฟ์อะไรนี่ อ๋อ อ่านเปรย์
แต่ผมกลับไปเบิ่งรูปผมเก่าๆโอ้ยตอนไลฟ์บอยแอนผมทั้งดำทั้งแบบทั้งทั้งอืดครับพี่น้องนี่คืออยากอาย
ไล่ไหนคะ เสียอีกแล้ว คุณลุงเสียอีกแล้วคุณลุง เอเย่นชาแนลนี่ไง